พบกับผมโนชโนอีกครั้งหนึ่งครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกุฎีดาวครับ นี่ครับ สวยๆมี คนมาถ่ายรูปมีหลายสไตล์ครับมา2คนมั่งมา หลายๆแบบ ใช่ครับผม แต่ด้านนี้เข้าไม่ได้เนอะเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปทางด้านนั้น นะ เดินย้อนไกลสักหน่อย ใช่ครับอยู่ข้างๆวัดจักรวรรดิเลยครับ ชุมชนวัดประดู่ทรงธรรม วัดประดู่ทรงธรรมนะไม่ใช่วัดประดู่ในทรงธรรมนะคนละวัด ซอยอยุธยา 4/13 นะครับเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวตามเข้ามาเลย ป้ายกับทางเข้าวัดนี่ห่างกันพอสมควรเลย นะครับซึ่งตรงนี้ครับนอกจากจะมีโรงเรียนวัดประดู่ทรงธรรมแล้วยังมีก๋วยเตี๋ยวพ่อมึงด้วย นะครับ ผมอ่านตามชื่อนะครับผมไม่ได้ไป ว่าใคร <laughs> อ่านตามชื่อเขาชื่อเขาชื่อนี้แล้วก็บอกชื่อนี้ไปเลย นะเข้าใจง่ายๆ วัดกุฎีดาว
เอาให้ฟังแล้วก็
นี่ครับจะมีป้ายด้วยครับวัดกุฎีดาว นะ นี่ครับโอ้โห สวยมาก สวยมากครับเป็น อาคารเก่าอะไรสักอย่าง ใช่ ด้านนี้ก็มีครับด้านนี้ก็มี นี่ทางด้านนี้โอ้โห ตรงนี้เขาจะชื่อว่าตำหนักกำมะเรียนครับ ที่ผมแบบ ให้ดูครั้งแรกใช่ไหมก็คือ เดียวกันคือเหมือนอาคารอะไรสักอย่าง ใช่จะเป็นตำหนักกำมะเรียนนะครับ นี่มีคนกำลังจะลงนะครับผม ใช่ จะเป็นแบบ ยาวๆเลยนะครับ ได้เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ ตำหนักกำมะเรียน ตรงนี้ค่อยๆเดินนะครับ เสียวไส้พอสมควรสูงพอสมควรเลย นะครับ ค่อยๆไป ใช่ครับโอ้โหเป็น เนี่ยครับด้านนี้ สวยมากๆ อย่าพลาดทำตก <laughs> อันตรายมากๆสูงมากครับ ค่อยๆลง นะครับ โอเค ก็เข้าประมาณนี้อันนี้ครับด้านใน โอ้โห สวยมากครับวัดกุฎีดาวนะครับ <coughs> ตรงนั้นผมว่าน่าจะยังมีคนถ่ายรูปอยู่นะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับค่อยวนมา โอ้สวยมากครับ สวยทุกจุดจริงๆบอกได้เลยว่าเป็นอีกวัดที่ไม่ควรพลาดครับถ้ามาเที่ยวอยุธยา ซึ่งจริงๆแล้วก็เคยพลาดแหละผมอะ <laughs> มา 2-3 ครั้งแล้วอยุธยาไม่เคยมาวัดนี้เลยนี่ครั้งนี้ครั้งแรก ใช่ทางด้านนี้จะเป็นเจดีย์ประธานครับ วัดกุฎีดาว ทางด้านนี้ก็สวยครับมีทั้งคู่รักมีทั้งเพื่อนกันมีทั้งนางแบบนายแบบมีตากล้องโอ้โหเต็มไปหมด นะครับผม นี่เห็นไหมจะมีนายแบบอยู่เราถึงนางแบบด้วย <laughs> ใช่ สังเกตว่าคนจะเข้าทางด้านนี้กันเยอะ นะเดี๋ยวลองตามเข้าไปดูเลยครับว่าข้างในมีอะไร โอ้โฮเสาเนี่ยครับ ใช่ครับใช่ ด้านนี้เลยครับโอ้โฮ สวยมากๆ ใช่จะมีคนมา เรื่อยๆนะครับผมสังเกตอยู่ ใช่ เขาเรียกว่าโครงสร้างนี่จะเป็นอิฐเป็นอะไรอย่างงี้สวยมากๆนะครับ อย่าพึ่งครับยังมีคนเรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้โอเคไปแล้วนะครับโอ้โฮสวยมากครับ ใช่ครับใช่ นี่ครับมีนายแบบเห็นไหมครับมีนางแบบเห็นไหมครับมีตากล้องเห็นไหมครับบอกแล้ว เนี่ยครับแล้วก็มีคู่รักด้วย <laughs> ใช่ครับผม <laughs> ใช่ครับ ยืนกันบางทีแบบ นี่เพลงประกอบเพลงประกอบครับผม <chuckles> ตึ๊ดๆๆๆอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้โอ้แต่สวยมากครับ โอ้โฮ เพราะว่า คนที่มาเที่ยวจะมีหลายสไตล์ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะเป็นคนไทย อื้อฮือมีแดดมานิดๆด้วยนะครับโอ้โฮสวยมากๆนะ โอเค ก็ถ่ายกันไปหลายต่อหลายจุดมากๆ
เรียบร้อยยัง ค่ะเรียบร้อยเลยค่ะเอาเท้าชิดกัน อ่าเก่งมาก
โอเคได้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ไม่เห็นจ้ะ
ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผมต่อครับดูที่ว่าเป็นที่ไหนช่วงนี้พักสักครู่ครับ